สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้อง มาเที่ยวชมงานว่าว countdown ที่บุรีรัมย์ ไปชมบรรยากาศพร้อมกันเลยครับ แชมป์ซอกราวคือเพลงประจำสโมสร ฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด งานว่าวเดิมทีจัดที่อำเภอห้วยราช แต่ตอนนี้น่าจะถูกดึงมาจัดไว้ที่ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ
สำหรับพื้นที่ ในรอบ